แล้วแต่ใครชอบค่ะ ก็เลยทิ้งทั้งพับบอนเล็กแล้วก็ทั้งเห็ดดอกเมื่อกี้ที่ป้าไปเรียกว่าพับบอน ซึ่งเจ้าของบ้านนั้นเขาก็บอกป้าว่าเป็นเห็ดพับบอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีก นี่ ตอนนั้นเป็นไข่อยู่เลย เป็น เป็นฟองแรกที่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะว่า ป้าไปเก็บไข่ stinkhorn มาวันไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปเก็บมาวันไหน เมื่อวานไม่ได้ไปไหน อ้อ เมื่อวานป้าไปป่า ไปป่าที่เจอหลินจือ สามสิบ กว่าดอก วันก่อน ไม่ไปไหน เพราะว่าต้องตัดขาเห็ดถั่ว เอ๊ะ วันไหนเนี่ย หูย เห็ดนี้ป้าเก็บมาหลายวันแล้วนะเนี่ย เป็นอย่างช่องดังที่เขาบอกว่าเก็บมาแล้วให้แช่ตู้เย็น คนที่เก็บไข่เห็ดนี้มาเพื่อประกอบอาหารน่ะ ให้รีบแช่ไว้ในตู้เย็น ไม่เช่นนั้น ไข่เห็ดจะกลายเป็นดอกเห็ด ป้าก็ อ่า ป้าเชื่อเพราะช่องนั้นเป็นช่องดัง เป็นคนอเมริกัน เขาทำวิจัยเกี่ยวกับเห็ดนะคะ หลายคนรู้จักดี เป็นฟองแรกที่เป็นใบแรกไม่เรียกฟองค่ะ ที่ป้าลอกอันนี้ออกเนี่ยเนี่ย เปลือกหุ้มเขาเนี่ย ลอกออกแต่อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นเปลือกหุ้มของเขานะ เป็นเปลือกของอีกฟองหนึ่ง เป็นฟองที่ใหญ่ค่ะ มีหน้าล่ะลอกเปลือกนอกออกมันไม่มีวุ้นเลย เพราะถ้าหากเก็บมาสดๆค่ะ วุ้นมันจะเยอะเลยค่ะ วุ้นมันจะคล้ายไข่ขาว แล้วก็เอามาทาผิวได้ มันจะทำให้ผิว ป้าลองทาที่ตรงโหนกแก้ม ป้าเป็นคนมีโหนกแก้มค่ะ มีโหนกแก้มแล้วก็มีหลายคนบอกว่าทำไมทำคลิปไม่ให้เห็นหน้า แค่ไม่เห็นหน้ายังไม่มีใครมาดูเลย ยังมาดูวิวสองวิวสิบวิวนี่ก็ยังดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าวิดีโอของป้าอิ่มเอมค่ะ คนไม่ค่อยเข้ามาดู ขนาดไม่เห็นหน้ายังยอดวิวสูงสุดสิบวิวอย่างเงี้ยค่ะ พอให้เห็นหน้ายิ่งจะไม่มาดูอะ ได้บอกว่าอย่าเห็นหน้าเลย เพราะหน้าป้ามันน่ากลัว ค่ะ ก็ทา พอทาแล้วมันเย็น เพราะว่าเห็ดเพิ่งเอาออกจากตู้เย็น พอสักพักหนึ่งอุปทานสิ อุ๊ย ทำไมมันคัน แต่ตอนนั้นป้าไลฟ์อยู่อีก ป้าไลฟ์อยู่อีกช่องนึงไม่แน่ ไม่น่าใช่ช่องนี้ สักพักป้าก็เลยเอามือไปเช็ดออกแล้วเอามาทาที่แขน เชื่อไหม แขนผิวแขนป้านุ่มเลยค่ะ แสดงว่าวุ้น วุ้นของเห็ดstinkhorn เนี่ย ช่วยประทินผิวจริงๆ แล้วต้องขอบใจน้องคนหนึ่ง ต้องขอบใจมากเลยค่ะ น้องเขาอยู่เยอรมัน มีอยู่ปีหนึ่งป้าไปทำคลิปเก็บเห็ด แต่มันเป็นช่วงที่มีฝนน้ำแข็ง ฝนน้ำแข็งไม่ธรรมดานะ เท่ากับน้ำแข็งหลอดบ้านเราเลยอะ แล้วป้าลงคลิปให้ดูแล้วด้วย มันหล่นอยู่ในป่านี่โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเลยฮะ ถ้าหล่นโดนหัว เจ็บแน่ๆเลยค่ะ ปีนั้นนะพอไปป่า อู้หูย มองไปสีฟ้า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงทั่วเมืองเลย ที่ไหนได้พอเดินไปโอ้โห น้ำแข็งเต็มกิ่งไม้เลยค่ะ ป้าเคยลงคลิปแล้ว แล้วป้าก็เดินไปดูเห็ดอันเนี้ย แต่ไม่เกิดมาอีกเลยนะ ไปดูทุกปีเลยหลังจากนั้นไม่เกิดเลยค่ะ มันอยู่ไม่ไกลกันกับที่ป้า ป้างัดเห็ด Honey Mushroom แบบ ringless แบบไม่มีห่วงใต้ดอก อยู่ไม่ไกลกันจากตรงนั้น แล้วน้องคนนั้นเขาคอมเมนต์บอกว่า พี่เห็ดอันนี้เป็นเห็ดกินได้เด้พี่ เขาเอาไปเฮ็ดเครื่องสำอาง น้องเขาคอมเมนต์มาแบบนี้ แต่น้องเขาไม่ได้บอกว่าเอาวุ้นค่ะมาทา อุ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ ไว้แล้วทำไงดี ตะวันมันสาดมา มันแยงตาป้ามากเลยอะ มันแยงตามากเลย คอยดูนะ วันนี้เห็ดดอกนี้จะยืนตรง เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่ม ดอกเขาเริ่มสูงขึ้น ป้าดีใจมากเลย ทำไมไลฟ์นี้ ที่ไลฟ์ก็คืออยากให้เห็นสดๆพร้อมกัน จริงแล้วจะลงคลิปตอนที่เห็นดอกเห็ดนี้ให้ดูเหมือนกันค่ะ แต่ไลฟ์แล้วจะเห็นดอกสดๆ สดเห็นพร้อมๆกันไปเลย